มาแล้วมาแล้วได้บางรัวอีกนี่
บางรถ
จนบ่กล้าไปอีกบัดนี้ลมแฮงเลยยันไม่หักใส่ โอ้เพิ่นมาได้นี่ สงสัยสิพักให้ภาษาเมืองนอกบ่จักอืม <laughs> เพิ่นยิ้มแล้วบ่พัง <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนเด้อขออยู่ดีมีแฮงใกล้สิฮอดสองพันยี่สิบสี่แล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิย้ายบอนมาผีอีกเด้ ไปกับบ่เลาะชุดก่อนน้องดาได้กินบาง และมื้อนี้จักได้กินหยังอีกอยู่กับไอ้เฮียงคือเก่า
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิเปลี่ยนได้ เปลี่ยนจากใส่หมองแล้วมาหาทางบกเอาทางน้ำนี่บ่ไหวเลยลมแฮง
แม่น
มองมื้อเช้านี้ก็ยามบ่เบิดซ้ำแล้วมื้อนี้ก็มองช่องด่างบ่ทันได้ใส่
อันนี้ก็จักมันใจจักเปอร์เซ็นต์แล้วบัดนี้
สบายดี
สบายดี
เพิ่นว่าพิมพ์บ่ได้หนาวว่าพิมพ์ อาบน้ำได้เจ้ามื้อนี้ใส่อาบน้ำแล้ว เมื่อวานนี้ไว้อาบน้ำนอนนำกัน ไปกับบ่เลาะสุดก่อน พอบางน่ะซองเลย แต่มี จักพอจักบ่ บัดลงมาจังหน่อยเฮาออกการเลย เสียดายไปก็บ่เลาะสุดก่อนพอซองได้ตัวหนึ่ง กับไม้เฮียงน้องดา แล้วก็มื้อนี้บางทีเฮาพอได้แต่บ่มั่นใจกับปืน ขึ้นมานะหายิงก็หอกหายิงก็หอกหมอ แล้วลงมาจังหน่อยการบางอีกบางหน่อยบางใหญ่ เดินแจ้งประมาณ ประมาณหกโมงเจ็ดโมง แยกกันไปกับไอเฮียงแล้วไอเฮียงก็ไป หายิงนกหายิงหอกคือเก่า ใส่มองแบบลม และมองใส่ปะอยู่พุ่นแหละ ให้เบาพิมพ์กับเบาพางอยู่บอนพักมาชวนเฮากับไอเฮียง ลุย <laughs> ขึ้นภูขึ้นผา <laughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยลายเมื่อยลาย สามมือสามมือสองมือไปหากินแบบ บ่ได้จนบ่มีกำลังใจเมื่อยคือกัน คันไปนะได้อาหารการกินหรือว่าพ่อสัตว์นะบ่เมื่อย ลมแห้ง แบบเฮาไปบ่พอคันลมแบบบ่แห้ง นึงมาพอมักให้ คือสิได้ดอก เด้อ มังไห้น้อย มังไห้น้อยกับมังสุก ไปต่อก่อน มังไห้น้อยถ้าเป็นมังไห้ใหญ่ให้อยู่นี่เลยนี่มังไห้น้อย สิได้อีหลีคันมังไห้ใหญ่นะคัก กลับมาจังหวะบางทีเอาการบางเลย ตอนกลางคืนบางทีบางน้อยกับบางรัวตัวใหญ่ เขตนี้ไปหากินกับบ่เลาะ ได้ฮอน แล้วก็บ่เลาะได้ยิงหมูป่า ในชวนเฮาพอหมูป่าสุดก่อน ไปกับบ่เลาะ บ่ทันได้ยิงซ้ำหมูป่า หมูป่าหมูป่าสะอยู่ แล้วก็ไก่ป่าโอ้ ยังใหม่เลยหมูป่านี่ นี่ สังเกตเบิ่งหมูป่า หายิงกระหอกก็บ่ได้ยิงนกก็แซว อื้อ ลมแห้งกระหอกบ่ออกหากิน หายิงกระหอกหายิงนกก็บ่ได้คือเก่า และตอนนี้ประมาณหกโมงแล้ว แล้วก็ค่อยลงไปบางที การบางเลย เดือนแจ้งช่วงนี้ แล้วสิลงไปหาบางทีพ่ออาเฮียงอาเฮียงเพิ่น ท่าอยู่กกมังไห้นัดกันอยู่พุ่น มังไห้น้อย แต่ก็หอกตอนเราขึ้นมายังบ่ทันได้เห็น มังไห้น้อยสิลงไปหาอาเฮียงเลย ส่ำนี้พอดีบางออก และบางยังบ่ทันได้เข้าอยู่ต้นมังไห้ มังไห้น้อย แล้วก็ท่าเฮียง บางทีเพิ่นลงปะแล้วอาเฮียงเพิ่นลงก่อนชวนเราลงตำหลัง เมื่อยท่าแล้ว นี่ บางยังบ่เข้าอยู่บาง เห็นก็บ่เห็นหยัง เมื่อยท่าอาเฮียงแล้ว ลงไปหาเบาพิมพ์ การไปนำลงไปนำ บางทีพอบางน้อยกับบางใหญ่ มือโซกเฮานี่บ่จักได้บางทีสิได้ ยังบ่พออยู่เมื่อยแล้ว เขตนี้แหละเลาะไปเลาะมากับบ่เลาะสุดก่อนแล้วก็พอบางสองโตได้ตัวหนึ่งแล้วมื้อนี้เราเกี่ยวไปเกี่ยวมายังบ่พอเด้ สังเกตเบิ่งลมทางเทิงพี่น้องเอ้ยลมแรงอีหลี โอ้โห สนุกอีหลีลมแรงอีหลี ตอนลงมาเห็นบางหน่อยเลยบ่ทันได้ยิงซ้ำมันอยู่ ปลายไม้เปื่อย แล้วก็คิดว่าไอ้เฮียงลงก่อนสุดท้ายเฮาลงก่อน กำลังอยากเข้าแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ อ้าวพิมพ์โคนก เป็นบ่โคนก
เป็น
ระวังนะนี่ ไปเบิ่งทาง
หนาว
ข้าวจีบ่พิมพ์
นี่ข้าวจี
มามามาเฮ็ดข้าวจี
เฮ็ดข้าวจี
อืม จีข้าวก่อนเฮ็ดข้าวจีข้าวจี มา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 พิมพ์พิงไฟพิงไฟมันหนาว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 พิงไฟพี่ จังน้อยก่อนจะพานอนระวังได้ไปนะ <laughs> เอ็ดดอยพิมพ์เอ็ดดอยโบให้โบจ้าเจ็ดดอยโบ บ่ตกบ่ เอาเชือกมันเบื้องนั้นบ่หลุด แซ่บบ่พิมพ์
แซ่บ
ข้าวจี
ข้าวจี
<laughs> ข้าวจีบ้านเฮา ปลามื้อเช้านี้เฮ็ดแห้งไว ถึงเราบ่ได้ไปยิงก็ได้กินปลาอีกเพราะว่าเราได้ปลามาแล้ว เฮียนเอาเฮียนเอาบัดใหญ่มื้อหน้าสบายครัวนก ได้นกกระแซว <laughs> กินเลยข้าวเที่ยงพี่
ยัง
ยัง คือลาบปลาเบิดเป่ายัง ไผกินลาบปลา
ยัง
<laughs> ลุงยังบ่ทันมาลุงเฮียง
ครัวนก
พิมพ์พิมพ์ กินกินพิมพ์กินกินให้อิ่ม <laughs> ผ่อนไผในกินข้าวน่ะแซ่บ อืมกินผักก็ได้อยู่ป่าอิ่มอยู่แล้วกินผักกาด อืมปิ้งปลา เอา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  <laughs> หนาวแน่เลย จนสั่นอยู่หนาวขนาดกองไฟ นั่งติดกับไฟอยู่พุ่น กองไฟสองบ่อนหนึ่งสอง แล้วก็ยังหนาวอยู่บ่ไหวแล้วบัดนี้ บ่พิมพ์จักมื้อแล้วบ่อาบน้ำ
หนึ่ง
<laughs>
หนึ่ง
สองสามมื้อแล้วว่าหนึ่งมื้อ <laughs> ปิ้งปลาปั่นกินข้าวเที่ยงยังทันกินข้าวเที่ยงอยู่ ข้าวเที่ยงกินข้าวแลงเลย ไอ้เฮียงยังบ่ทันได้มาชวนเฮาน่ะมาก่อนลมน่ะแฮงเวลาไปยิง กระหอกก็บ่พอซ้ำก็แบบนี้แหละชีวิตนายพรานมื้อใดมื้อบ่มาน <laughs> คันใดน่ะกินบ่ได้ก็อดข้าวแบบนี้ปั่น ปั่นกินข้าวแหน่แล้วก็จี้ข้าวแหน่กับบ่าวพิมพ์บ่าวพางเพิ่นว่ากินลาบปลาแล้ว จี้ข้าวก่อนให้บ่าวพิมพ์กิน โอ้บ่าวพางปิ้งนกบ่
โอ้โหเสีย
สิเลือกเมียแบบใดพางเอาเมียสูงหรือต่ำ หรือขี้ร้ายหรืองาม ชี้อย่างชี้อย่างนี่
เลือก เลือกเอาเมียงามเลย
<laughs> ต่ำกับสูงอีกบัดนี้
เลือกดู
<laughs> โอ้แสดงว่าเรือเลยต่ำ ให้บ่าวพิมพ์แล้วไปสาวต่ำๆนี่
บ่มัก
<laughs> โอ้
ลากเอามา
เพิ่นก็บ่มักคือกันเด้ ขี้ร้ายกับงามเด้เอาเอาตัวใดอีก
เอางาม
เอางามเนาะอืม นั่นแหละว่าเรียนให้เก่งๆก่อน ไปเรียนฮอดมหกมเจ็ด แล้วก็เรียนต่ออีกได้เลยเมียงาม สาวแพทย์สาวนักเรียนมเจ็ด อายุสิบแปดปีสิบเก้าปีแฮ่งคักเลย อันนี้ สามมื้อสี่มื้อบ่ไปโรงเรียนเทื่อหนึ่งไปโรงเรียน <coughs> เอืมมาเด้อพี่น้องกินข้าว
มาเด้อพี่น้อง กินข้าว
กินปิ้งปลาจังหน่อยไอ้เฮียงถ้าเพิ่นได้ก็ฮอกได้บางกินอีกอันนี้กินพอหันท้องอยู่มีปลาแล้วไผมาก่อนแล้วกินโลดบ่าวพางกับพิมพ์อยู่นี่แหละซ้ำสิกินปลาได้ปลาแล้วไอ้เฮียงมาจังหน่อยคำบ่ได้ก็กินปลาคือเก่าลมน่ะแห้งเลยจนเป็นตาย้านเวลาไปยิงไปหายิงหายิงนกยิงกระหอกเมื่อคืนนี้จักนอนหลับจักบ่ลมน่ะแห้งมาแล้วได้บางรัวอีกนี่
บางโลตัวใหญ่
ผมก็ตามเหมือนนักเก็ต
ผลงานไอเฮียงมานอยู่ด้านี่ก็หอกนาสีนกเป่าซองนกลีวนี่เพิ่นได้บางอาหารแซ่บๆเลย <laughs> โอ้โดนแล้วบ่เข้าป่าเนาะชุมพ่อดอกเพิ่นว่ากระหอก
แม่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเพิ่นก็สงสารเฮาอยู่เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เข้าป่าดนแล้วก็เฮาก็แบบมันอิหยังก็เกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุเบิดเสียเวลาเสียเวลานำเสียเงินเสียคำก็สงสารอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นก็ตั้งใจอยากมามาบ่ฮอดซ้ำจะได้ก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงอันพี่ๆอยู่ทางฝั่งไทยที่ว่าเพิ่นต้อนรับมาอย่างดีนะแล้วก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงทุกคนนั่นแหละ
กระหอก แล้วก็หอกทา
เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้ก็มาปึ๊บได้อาหารเมื่อวานนี้ใส่หม้องก็ได้มื้อนี้ขึ้นทางบกนี่ก็ได้ก็ฮอกน่ะเก็บบ่เบิดซ้ำมันค่ำก่อนจักไปตกทางใดแน่ประมาณสิบโตแหละยิงได้
โอ้
แต่ว่าเก็บได้แต่สี่โตมื้ออื่นก็ไปเบิ่งใหม่หากไกลอหลีประมาณสี่กิโล
กระหอกทาประมาณสามอาทิตย์แล้วเนาะ <laughs>
สองอาทิตย์กว่า
อืมต้มน้ำร้อนแล้วสิลวกกระหอกนี่มานมันมานอยู่มามามาพี่พูนเอานกเป่าเจ้านกเป่าน่ะสำบาย
จ้าโลดมันก็นี่ ก็บอกทางปฏิทินไอ้พวกโมลไม่อีรทางบ่
แค่อุ้ย
นอนยังไงน่ะมันปริงตัวเหี้ย
โอ้ แล้ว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 เฮา ไปสองมือบ่พอมังให้ซ้ำ จนบ่กล้าไปอีกบัดนี้ลมแฮงเลยยันไม้หักใส่ ลองบ่
เบาเดือนไปปะกลับปะ
ข้อยคิด
ทาจนเมื่อยทา
ข้อยคิดว่าเจ้าได้ไปปะเฮา ปกติเจ้าออกก่อนนะ
ข้อยคิดแล้วบ่เดือนต้องเราไปปะไปปะก็คือบ่ได้บอกอิหยังเลยเขียนบอกเขียนหยังนั่นก็ได้ ข้อยท่าจนฮอดอัน
โอ้
เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาที ยังบ่เห็นหน้าเขาก็ลงปะแล้วข้อยก็เขียนบอกเบิดหั่น ข้อยท่าเจ้าท่าแต่ดนพุ่นจนเมื่อยท่าแล้ว
ข้อยคิดว่าอย่าและลงก่อนและสิหาการบางบัดลงไปเห็นแต่บางน้อย
บางหน่อยเพิ่นชามโตยิงบ่ได้ซั่น
ข้อยก็บ่ทันได้ยิงมันอยู่งาไม้เปื่อยพุ่น เฮาก็พิมพ์กินข้าวแล้ว อยากอีหลี
อยากคือกันบ่ได้กินข้าวเที่ยง เสียดายก็หอกมันยิง ยิงหลายบาทอีหลี คันบ่ถึกหัวนี่บ่ตายก็หอก
อย่าเฮิมรัวอันนี้ อยู่นี่โทยโดนพอดีก็นี่ครับ
ความเราเอียงด้วยเลย เด็กคนไหนแม่หาเช็คบรกีแม่
แล้วก็โดย
มือบ้านจู
เต็มเต็มกันแล้วทอย
ดูเราอยากกำลัง
อือกำเรือทางเหินจนตรังเหิมหนวดละมาประตยายเราได้สลาเมีย
รู้ไอ้ปันบนลมเมียเสียงฮะ
จนกูเปิดโคมมัน
ตีเตรี
ด้วยดีดู
อืมเป็นไง
ปันบนลมเสียงฮะเสียงมัน
นางบอน นางบอนพิมพ์วันในฮาบาแล้วก็
ปันมาถึง อะไรได้
โอ้เพิ่นมาได้นี่ สงสัยสิพักให้ผู้สาวเมืองนองบ่จักอืม <laughs> เพิ่นยิ้มแล้วบ่พัง
คนโสดเนาะ
เออ สามคนมีแต่โสดบ่าวพิมพ์ก็โสดบ่าวพางก็โสดพู้
บ่พางมีผู้สาวสิโปนพุ่น
โอ้ยโสด
แล้วบัดนี้เฮาสิบ่ได้กินอยู่ดอกหอกนี่เพิ่นสิเมื่อพากให้
ฝากให้แม่เฒ่า
<laughs> อืม อย่าแหละเฮาน้องพิมพ์เฮาบ่ได้กินนกเป่าก็ได้นกกระเหลี่ยวพุ่น เฮาก็ได้แล้วนกกระแซว
ปากได้
ป่าไผ่ได้ป่านั่น
<laughs> กินแต่นกกระแซวเฮาก็ได้นะพิมพ์เนาะ เฮาประมาณเฮาอืม ถ้าบ่ได้แล้วอืมกินปะ
กินปะ ทาอะไร
ปัน
อยากข้าวก็กิน
อืม
<laughs>
อยากก่อนกินปะเอา
กินข้าวจี่เนี่ยเนาะพิมพ์
กินข้าวจีแซ่บ
จี่ข้าวจี่ข้าวกินเนี่ย แปดโมงเก้าโมงบ่พิมพ์ยังบ่ทันนอนอยู่
ถ้ากินข้าว
ไปเลยอี
ไม่โจแก
ตอนนี้ที่ดอกอยู่ในเกิดมืออยู่อะไร
อุ้ยไม่หืมแจ่ม
เฮียตู้เฮียมีเฮียอู้เนี่ย
กว่าแม่นะ กว่าเนาะกว่าพระครับ ยามหนาวนี่ไปถ่ายดุดิเฮาถ่ายเบา
คือกัน
จนขี้คร้าน
จนกี่คานเลย
จนขี้คร้านไปถ่าย
ย่างจะเลยทายเบาย่างจะเลยทายเบา
อืม ยังประมาณ ร้อยเมตรนี่ไปถ่ายอีกถ่ายเบาตลอดโอ้
มื้ออื่นนี่คำไปแต่เช้านี่เอามีดนี่ ไปทางทางทางให้มันแปลนเห็นเบิดรายงานนี่ช้ำที่เงา
อืมพาเฮาไปอีก ให้บ่พางกับพิมพ์อยู่นี่ครับ
อืม
ตื่นมาประมาณสามโมงสี่โมงก็ได้
สามโมงครึ่งหมดแล้วเพื่อที่ย่างไปชั่วโมงปลาย
สามโมงบางทีสองโมงหนึ่งโมงไป บางทีพอได้เห็น
อืม
เห็นหมู่เขาเดินแจง
โอ้เบิดเท่านี้แหละเห็นหลาย เบิดเดี๋ยวเอามึงอันเขตบ้านเฮานี่
กับห้องห้องหมอตอนเช้ามื้อนี่สิ
หกหมอบังลัวเขตนี้หลายชุด
สิบโมงมื้อนี่ตอนเช้านี่บางทีพอโลดห้องหมอ เขตนี้บางบางกับห้องหมอยอมรับว่าหลาย ตัดละไง เยอะยอง
ตอนนี้มาแล้วกัน
อืม บางเอาไว้กินมื้อนคันถ้าแบบใดอาหารเพิ่มสิเมื่อบ้าน บ่กินอีกคันถ้าบ่ได้อาหารตอนเช้ามื้อสิได้กินเลย ใส่แป้งนัวกับเกลือบ่พัก อืม คนอยู่บ้านแม่นั้นบ่ได้กิน บ่ได้กินผักเทียมใส่แต่เกลือกับแป้งนัวเอือบไว้ มื้อนั้นให้บ่าวพางกับพิมพ์เพิ่นได้ปิ้ง
โอเคได้แล้ว
โอเคแล้วนี่ๆเอาไว้บนนี้นี่ นี่อยู่กับบ่าวพิมพ์ สิบโมงกายแล้ว บ่าวเฮียงกับบ่าวพางเพิ่นกินข้าว ขึ้นรอบนี้ก็มานได้สุดยอดเลยความมานนี่ ไอ้เฮียงเพิ่นได้ก็หอกได้บาง จักหน่อยเพิ่นพาไปยิง นกเด้ยิงนกยิงกระหอก ประมาณสามโมง สามโมงตอนเช้านั่นแหละโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชม ไปพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้ทุกคนเดินทางปลอดภัย